เรื่องดีเรื่องเด่นของชาวราศีเมษประจำเดือนมิถุนายนนี้จะมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวรวีจะมาเล่าให้ฟังกันค่ะ วันนี้ทุกคนอยู่กับโหรรวินะคะรวิวรรณดาพยากรณ์โหราศาสตร์เพื่อการสร้างเหตุปัจจัยที่ดีค่ะ มาเดี๋ยวมาดูกันเลยดีกว่า รวีตั้งดวงให้นะคะ ในวันสุดท้ายคือวันที่ 30 มิถุนายนนะคะ นั่นหมายความว่าในช่วงนี้นะคะ มันจะมีดาวศุกร์กับดาวพุธนะคะที่มีการเปลี่ยนแปลงในเดือนมิถุนายนแล้วก็จะมีการเคลื่อนที่กันไปสลับที่กันไปนะคะ แต่รวีจะอ่านโดยภาพรวมเนาะสิ่งที่รวีจะอ่านก็จะเป็นในเรื่องของ general นะคะ แล้วก็ในมีเรื่องของการงานค่ะ แล้วก็เรื่องของการเงินและสิ่งที่ต้องระวัง ถ้ามีรวีก็จะพูด ไม่มีรวีก็จะไม่พูดนะคะรวีก็จะไม่พูดอีกตามเคยนะคะ เช่นเคยเดี๋ยวเราไปในเรื่องของ general ก่อนนะคะ ในเรื่องของ general ค่ะ ต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยเขาจะสนใจนะคะในเรื่องของการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆในชีวิตเขาค่ะ ถ้าเกิดว่าเขาไม่ได้สนใจในการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะคือช่วงนี้เขาจะมีความสุขแล้วก็มีความจอยกับชีวิตมากๆเลย ถ้าไม่ใช่อีกนะคะต้องบอกว่าในส่วนของบริวารนะคะ เขาจะมีความสุขแล้วก็สนใจตัวบริวารของเขามากๆเลยนะคะ แต่ว่าความสุขอันนี้นะคะ ความสุขสิ่งนี้เนี่ยมันจะมีตัวมาลดทอนความสุขค่ะ คือว่าคู่ครองของเขาหรือว่าหุ้นส่วนของเขาเนี่ยอาจจะทำให้เขาอะค่ะ รู้สึกว่าอุ๊ย ความสุขของฉันเนี่ย มันน้อยลงนะ ถ้าเกิดว่านึกภาพเนี่ยในครอบครัวนะคะ มีคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็มีคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คุณลูกใช่ไหมคะ คุณสามีเนี่ยอาจจะทำให้ป่วนใจนะคะ แต่ว่าคุณลูกเนี่ยทำให้คุณแม่เนี่ยชื่นใจ อารมณ์ประมาณนี้นะคะสำหรับเรื่อง general ของชาวลัคนาราศีเมษค่ะ ต่อไปนะคะ ต่อไปก็จะเป็นเรื่องของการงานนะคะ การงานของชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยเราวิเล่าให้ฟังไปแล้วว่าคือธีมอะค่ะธีมตั้งแต่ตอนนี้นะคะ ไปจนถึงช่วงประมาณเดือนกันยายนนะคะ กันยายนไหม เดือนประมาณกันยายนนะคะ คือธีมการงานของชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยจะมีเหมือนกันนะคะ เพราะว่ามันเป็นดาวเสาร์เนาะ ทีนี้แล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะคะ ธีมก็คือว่าการงานของชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยจะเกิดประสบปัญหานะคะ จะเกิดประสบปัญหาเกิดความเปลี่ยนแปลงในเชิงที่คุณไม่ค่อยอยากให้เปลี่ยนนะคะ การประสบปัญหาครั้งนี้นะคะ มันทำให้คุณเกิดความยากลำบากที่จะทำให้คุณแก้ไขปัญหานะคะ หมายความว่าอะไร หมายความว่าคุณจะรู้สึกว่าปัญหาในการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันจะเขาเรียกว่าทำให้คุณ เครียดนะคะ ทำให้คุณเครียด ทำให้คุณรู้สึกวิตกกังวลนะคะ แล้วทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากที่จะเจอมันนะคะ ซึ่งปัญหานะตรงนี้เราวิยืนยันว่ามันแก้ได้ เพราะเรารู้ก่อนล่วงหน้านะคะ แต่จะแก้ไขอย่างไรนะคะ แต่จะแก้ไขอย่างไรเดี๋ยวอันนี้ให้มาดูเพิ่มเติมได้ที่รวิวรรณดาพยากรณ์เป็นดวงรายบุคคลนะคะ เพราะว่ามันจะมีจุดตั้งรับดาวนะคะ คือพูดง่ายๆว่าเป็นพื้นดวงของเราเป็นวาสนาของเราเนี่ย เป็นตัวบอกอีกทีว่า ความเครียดครั้งนี้ในเรื่องของการงานเนี่ยมันจะเป็นแบบใดนะคะมันจะคลี่คลายไปได้แบบไหนนะคะแล้วก็แต่บางคนเนี่ยบอกว่าเฮ้ยมันที่ผ่านมาเนี่ยเราอะถึงแม้ว่าหมอดูบอกว่าดวงไม่ดีนะแต่ว่าเราดวงดีตลอดใช่ค่ะเพราะว่าวาสนาของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะดังนั้นมาดูได้ที่รวิวรรณดาพยากรณ์ค่ะเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาในเรื่องของการงานนะคะต่อไปสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของการเงินนะคะ status การเงินของชาวลัคนาราศีเมษนะคะเคยมีคนถามรวิว่าคนเมษนะคะตัวดาวมฤตยูอยู่ในราศีเมษตัวดาวมฤตยูอยู่ในภพเรือนของการเงินเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นนะคะมฤตยูอยู่ในเรือนของการเงินรวีเล่าให้ฟังก่อนว่าลีลาของมฤตยูเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ชอบความแปลกทุกคนจะงง what is แปลกนะคะหมายความว่า มันจะต้องมีเรื่องที่ผิดไปจากปกติแล้วให้คุณได้แก้ไข แล้วมันถึงจะทำให้คุณนะคะกลับมาฟื้นได้อีกครั้งหนึ่งดังนั้นเนี่ยนิยามความเป็นมฤตยูอยู่ในเรือนการเงินนะคะของชาวราศีเมษชาวราศีเมษเนี่ยเมื่อสมัยก่อนอ่ะก่อนหน้าที่ดาวพฤหัสย้ายอ่ะ เขาดาวพฤหัสเนี่ยคุ้มครองนะคะในเรื่องของการเงินของชาวราศีเมษแต่ในครั้งนี้นะคะดาวมฤตยูเนี่ยมันอยู่เดี่ยวๆแล้วนั่นแปลว่าการเงินของชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงนะคะแล้วก็บางทีเนี่ยบทจะได้ก็ได้เยอะบทจะไม่ได้ก็ไม่ได้เลยทั้งนี้มันก็ขึ้นอยู่กับดาวที่มันทำมุมตั้งรับอยู่ในพื้นดวงด้วยนะคะดาวอะไรดาวประมาณนี้นะคะดาวที่เราวิโยงให้ดูเนี่ยนี่อ่ะมันก็จะขึ้นอยู่กับดาวพวกนี้ด้วยนะคะที่จะมาอ่านประกอบความหมายของมฤตยูนะคะดังนั้นค่ะถ้าเกิดว่าเพื่อให้มันแม่นยำมากขึ้นเนี่ยแนะนำมาดูได้ที่รวิวรรณดาพยากรณ์นะจ๊ะโอเคเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเงินนะคะสรุปสั้นๆง่ายๆเลยว่าถึงแม้ว่าจะมีเรื่องที่การเงินของคุณมีความผันผวนนะคะแต่วันนี้เรารู้ก่อนแล้วเนาะการเงินของคุณมีความผันผวนแต่ว่าคุณก็สามารถมีความสุขได้นะคะคือคุณไม่ได้ซีเรียสผันผวนอยู่ในระดับที่ว่าคุณสามารถควบคุมได้นะคะหรือบางคนบอกว่าบางคนนะคะที่ทำงานฟรีแลนซ์หรือบางคนที่ทำงานแล้วแบบไม่ได้จัดการเรื่องการเงินของตัวเองให้ดีพอนะคะเราวีต้องบอกว่าในเดือนนี้นะคะการเงินของคุณเนี่ยเข้าแบบน้อยนะคะเข้าแบบประประไปไปเข้าแบบคุณไม่สามารถที่จะ predict ได้ดังนั้นเนี่ยโฟกัสในสิ่งที่ตัวเองมีก่อนนะคะว่ามีเงินเท่าไหร่แล้วค่อยบริหารจัดการกันไปเนาะทีนี้ค่ะก็ครบแล้วเรื่องของการเงินการงานนะคะแล้วก็เรื่องของ general นะคะทีนี้มาดูเรื่องสิ่งที่ต้องระวังนะคะ การเริ่มต้นใหม่นะคะการเริ่มต้นใหม่หรือว่าบุตรบริวารของคุณที่ทำให้คุณรู้สึกว่าแฮปปี้นะคะมันอาจจะมีเรื่องบางเรื่องที่ทำให้คุณขุ่นข้อง หมองใจนะคะมันอาจจะมีเรื่องบางเรื่องที่ทำให้คุณขุ่นข้องหมองใจ ดังนั้นเนี่ยอะไรที่ปล่อยได้ก็ let it be นะคะ let it be เนาะแล้วถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะดูดวงส่วนตัวของกับรวินะคะ ก็ติดต่อได้ที่ช่องทางที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะสำหรับเดือนหน้าเดือนกรกฎาคมนะคะ ก็ติดตามชมได้ที่ช่องรวิวรรณดาพยากรณ์ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Follow แล้วก็กดแชร์ไปให้กับคนที่คุณรักด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สำหรับใครที่ชื่นชอบการอ่านดวงในสไตล์ของรวิวรรณดาพยากรณ์นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็แชร์เรื่องราวดีๆนี้ไปให้กับคนที่คุณรักด้วยนะคะ